สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ ทางช่องก็นำเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของในหลวงรัชกาลที่สิบ เหรียญที่จะมาให้ท่านผู้ชมดูในคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับ เป็นเหรียญแปลก ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เคยเห็น คลิปวิดีโอนี้เราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เหรียญแปลก เหรียญแปลกเหรียญนี้มีช่องประกาศรับซื้อด้วยนะครับ ก็ไปดูกัน อันดับแรกนะครับเราจะให้ดูแบบธรรมดาก่อนนะครับ ดูด้านหน้า ดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ต้องดูปี ต้องดูพศนะครับ ดูพศ ไม่ใช่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญธรรมดาแบบบางนะครับ เหรียญธรรมดาแบบบาง ก็มาดูเหรียญแปลกนะครับ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหลังต้องดูพศ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีพศเดียวกันนะครับ ต่อไปเรามาดูความแปลกนะครับ ความแปลก ความแปลกของเหรียญนี้จะหนากว่ากัน ความหนาก็ประมาณ หนึ่งมิล สองมิลเท่านั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเจอก็คือเหรียญนี้ที่หนา เหรียญนี้ท่านผู้ชมพบเจอในชีวิตประจำวันในการใช้จ่าย มาดูน้ำหนักนะครับ ดูธรรมดาก่อนนะครับ เหรียญธรรมดาจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ เหรียญธรรมดาจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเหรียญหนาบ้าง เหรียญหนาจะมีน้ำหนัก สามจุดหกสาม กรัมนะครับ ก็ห่างกันเยอะนะครับ ห่างกันเยอะ ในส่วนของช่องที่เขาประกาศรับซื้อก็คือเหรียญนี้ เหรียญแปลกเหรียญหนานะครับ เขาประกาศรับซื้อเท่าไหร่อย่างไร อันนี้เราก็พอได้ รับฟังมาได้ดูมาจากช่องนะครับช่องหนึ่งนะครับ ก็มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ